สมาชิกที่มาขอแบ่งลูกอีเห็นนะฮะ นะครับ อันนี้กะทินะครับ แล้วผมบอกไม่จองอ่ะไม่มีนะครับ ต่อให้กำมา 100,000 ผมก็ไม่มีให้ เพราะว่าสมาชิกที่ก็จองแล้วก็มี <coughs> นะครับ เราให้สิทธิ์คนที่จองก่อนนะฮะ แล้ววันนี้มาดู แล้วจะมาเอาไอ้เป๋าตังค์ไป ผมบอกผมไม่ให้ ผมให้ไม่ได้นะฮะ นี่ นี่ จนา นี่น้องรจนานะครับ กำลังท้องอยู่ ไม่มีฮะ ไม่จองไม่ได้ ไม่มี นี่นะฮะ ที่บ้านนะครับ พอมาแล้วผมบอกผมแบ่งไม่ได้ มีคนมาจองแล้ว ไม่พอใจฮะ ไม่พอใจเรื่องของคุณน่ะ ไม่สนใจนะครับ ทำหน้าทำตาไม่พอใจก็ตบคว่ำอะฮะ อยากได้ต้องจอง ไม่จองไม่มีฮะ นะฮะ นี่ถุงเงินหม้อพันธุ์ หลังบ้านอีก 30 กว่าตัว สุวนันท์ เหนื่อยไหมลูก เมื่อไหร่หนูจะมีน้องสักทีเนี่ย อยากได้ต้องจอง ไม่จองไม่มี แล้วก็ไม่สนใจด้วย จะว่าหยิ่งก็หยิ่งฮะ แล้วแต่จะคิด